หน้าตากำไรจะเป็นประมาณนี้นะครับนะครับ สวยนะครับ นะครับสวยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับน้องไก่นะครับก็อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ สั่งซื้อยังไงสั่งซื้อนะครับสั่งซื้อที่ลิงก์นะครับไก่แปะไว้ให้นะครับดูนะครับ ราคาก็อยู่ในที่นั่นเลยนะครับ เดี๋ยวไก่จะใส่อีกสีหนึ่งให้ดูนะครับสวยนะครับ เนี่ยจะมีอยู่สองสีครับเดี๋ยวไก่จะใส่ให้ดูครับ โอ้งามพี่น้องงาม เป็นสินค้า สินค้าที่มีคุณภาพนะครับทุกทุกวงทุกทุกห่วงเนี่ยจะมียันนะครับ เนี่ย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 เดี๋ยวนะ เห็นป่ะเนาะเนี่ยนะครับจะมีนะครับตรงนี้นะครับ อยู่ด้านในนะครับ สีจะมีอยู่สองสีจึ๊กเนี่ยประมาณนี้ครับ สวยนะครับ ครับผมทีนี้ก็ไปที่เรื่องหวยกันต่อนะครับสำหรับตำลาวนะครับวันนี้นะครับ บางคนอาจจะล่อดูนะครับบางก็อาจจะ มีธุระนะครับติดธุระอาจจะบ่ได้อยู่น้ำการโดนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับส่วนตำไทยนะครับ ตำไทยนะครับเอาคนเบิ่งเข้าจากคนนี่พี่น้องอ่ะสองร้อยหกสิบนี่บอกครับเอาแค่แค่ซอยกันนะครับพี่น้องครับแค่ออกไปนะครับจะได้เห็นพร้อมกันนะครับ จะได้เห็นพร้อมกันนะครับ เอาพี่น้องเขาคนเอาขึ้นหน่อยนะครับ สองร้อยหกสิบสองเหมือนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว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  อ้าว ไหนๆก็มาแล้วนะครับ สำหรับใครที่มาช้าก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าเข้าเข้าไปที่ห้อง วี ไอ พี นะครับน้องไก่นะครับ ส่วนตำไทยนะครับ วันที่สิบหกสิงหานะครับ ปีหกหาของเขาเนี่ยครับจะถึงนี้นะครับมืออื่นนะครับเอาไงนะครับ น้องไก่ให้นะครับเด่นเด่นเด่นนี้ห้านะครับหากับศูนย์เด้อพี่น้องก็ หากับศูนย์ครับส่วน เด่นล่างก็เป็น สามนะครับ ส่วนสามตัวก็จะมีห้าสามศูนย์นะครับ ชุดสองตัวก็จะเป็นสามสอง สามห้า สามแปดนะครับ สามศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ ห้าสอง ห้าแปด ศูนย์แปดนะครับเดี๋ยวไก่จะเน้นนะครับวันนี้ไก่จะเน้นให้เลยนะครับ อ่า โอ้ยเนาะผม ขากล้องผมอีกตัวหนึ่งกับพังพี่น้องโอ้ย อ่าน้องไก่จะเน้นไหนมื้อนี้นะครับ ให้ดูไปแบบนี้เลยนะครับส่วนตำไทยนะครับ น้องไก่นะครับเน้นก็เน้นไปที่ห้านะครับ ห้านะครับ ห้าเราก็ไปเน้นที่ห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับเด่นล่างสามก็จะเป็นสามศูนย์นะครับ นี่คือนี่คือสุดเน้นของน้องไก่นะครับเน้นให้นะครับ ครับผม อ่านะครับ สำหรับใครที่มาช้าเข้ามาช้านะครับก็ เข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับที่ ห้อง วี ไอ พี นะครับพี่น้องพากันเข้าไปไปนอกครับ อยู่ที่ลิงก์นะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อกำไรนะครับกับน้องไก่นะครับจะพาเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับ ครับผม สำหรับตำไทยนะครับวันพรุ่งนี้ก็ให้ เอฟ ซี ของเรานะครับปังๆกันทุกคนนะครับใครที่เข้ายังไม่เจอก็ให้เจอกันไปก่อนนะครับนี่นะครับ ผมจะเห็นกันจะตัวหนังสือกลับด้านนะครับ อ้าวพี่โอพี่โอก็ดูน้องนะครับสวัสดีพี่โอนะครับพี่โอรางยาวนะครับอ่าไอ้ไส้นะครับ อ่านี่นะครับ ลูกน่ารักจังไม่กวนพ่อไก่โอ้เขานิ่งนะครับ <laughs> ช่วง เขาจะไปห้องช่วงจะไปร้องช่วงดึกๆนะครับอ่านี่ครับ ครับ ใครที่กลัวลืมนะครับให้แคปหน้าจอไว้นะครับไก่ไก่ไก่จะถือไว้ให้นะครับสักพักหนึ่งครับ อ่า โอเคนะครับ ส่วนส่วน